สวัสดีวิวทุกคนเลยทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาเล่น Yi Sun-shin กันนั่นเองนะครับในตำแหน่งของ jungle พอดีว่ามันหลุดมาก็เลยอยากมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะฮะ
Mello Topup บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี หรือ Open ไอ ดี ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
ใครที่กำลังหา ไอ ดี Rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป ก็วันนี้ก็มี skin ฟรีนะเขาแจก อ่า ไม่ได้แจก คือเขาเปิดให้เล่นฟรีนะฮะ กี่วันไม่แน่ใจนะครับ เปิดให้เล่นฟรีช่วงนี้ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะฮะสำหรับอ่า Mobile Legends ก็มี skin ให้เล่นกันแล้ว แล้วก็เปิดให้เล่นฮีโร่ทุกตัวเลย แต่ว่าไม่สามารถเล่นใน rank ได้มั้งเออน่าจะใช่นะครับผม อ่าเล่นในธรรมดามาลองมาทดลองฮีโร่กันได้นะครับผมตอนนี้เปิดให้เล่นกันหลายตัวเลยนะฮะก็วันนี้ผมก็มาเล่น Yi Sun-shin อ่าลง rank กันหน่อยนะครับผมวันนี้ผมกดสองนะฮะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับวิธีการเล่นเบื้องต้นง่ายๆผมไม่อยากจะซับซ้อนอะไรเยอะนะครับก็ให้สลับตีใกล้ตีไกลนะครับผม ถ้าตีไกลอ่าเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาผมก็ใส่หน่อย ตีหน่อยอย่าเพิ่งตีตีตีใกล้ตีไกลตี ไม่ตายเหรอ ยิงเข้าไปเรียบร้อยเอาไปหนึ่งเคล เฮ้ยแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยมันอยู่ไหนวะ มันมันอยู่ไหนตี ตีตี เฮ้ยอ่าเอาเอาดึงมาอย่างนี้ น่าจะไม่รอดนะ เรียบร้อยสองคิวต้นเกมอย่างนี้คือ Yi Sun-shin เวลาเล่นให้สลับตีใกล้ตีไกลถามว่าสลับตีใกล้ตีไกลทำยังไงคือถ้าเราตีไกลเนี่ยมันจะขึ้นรูปธนูท่านผู้ชมเห็นรูปธนูไหมจะดูตรง passive ข้างล่างก็ได้ หรือว่าจะดูตรงบนอ่าบนหัวเลเวลกับบนท้ายเลเวลเห็นไหมบนใต้ใต้หลอดเลือดอ่ะเห็นปะ แล้วจังหวะนี้นัวอีกแล้วจังหวะนี้นัวอีกแล้วนัวอีกแล้วนัวอะไรขนาดนี้นัวนัวนัว นัว นัว นัวสลับตีใกล้ตีไกลได้นะครับผม นัว โอเค ก็คือว่าเนี่ยเห็นเห็นใต้หลอดเลือดไหมอ่าถ้าเราตีไกลมันจะเป็นลูกธนูถ้าเราไปยืนประชิดตัวมันจะตีไกลตีใกล้ถ้าเราตีไกลมันจะยืน นอกระยะนั่นเองนะครับผมอ่ายืนนอกระยะแบบยิงเป็น carry อ่ะอ่าประมาณนั้น พอเราสลับตีใกล้ตีไกลปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราตีเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ติดคีง่ายขึ้นนะฮะติดคีกี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจเจ็ดสิบหรือเปล่านะครับอ่าแล้วก็ skill หนึ่งกัน ซี ซี เวลาสไลด์นะครับผม ยิ่งตีรี passive เรื่อยๆนะครับผมตีเรื่อยๆจะลด cooldown skill หนึ่งนะฮะอ่าก็หลักๆก็คือตีให้รี passive เรื่อยๆก็คือสลับตีใกล้ตีไกลเรื่อยๆนะครับผมถ้าสมมติเราตีไกลอยู่ตีไกลอยู่แล้วเราอยากจะเข้าไปตีใกล้แต่ว่าตัวเราไม่ถึงเราสามารถ dash skill หนึ่งเข้าไปใกล้ๆศัตรูเพื่อตีก็ได้นะแต่เราต้องชัวร์ด้วยนะครับว่าเรา dash เข้าไปแล้วเราจะไม่ตายนะฮะ ส่วน skill สองนะครับก็จะมีสอง สองอย่างนะครับผมก็จะชาร์จยิงได้แล้วก็กดธรรมดาได้ ชาร์จยิงก็จะยิงแบบง้างธนูไกลๆ แล้วก็กดกด R หน่วยอีกแล้วหน่วยอีก อ่าแล้วก็ ulti ก็สามารถอ่า stun ได้นะครับผมโยน stun แล้วก็เปิด map ได้ทั้ง map นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม skill สองก็สามารถกดธรรมดาแล้วก็ชาร์จได้นะฮะ อ่าได้ทั้งตีใกล้และตีไกลนี่สลับตีใกล้ตีไกลนะฮะ อ่าใครที่ไม่ถนัดก็เล่นแรกๆผมก็ไม่ค่อยถนัดเนี่ยกี้มันตีผมก็ตีใกล้อย่างเดียวเลยเนี่ยเห็นปะ <laughs> เออผมต้องสลับตีไกลด้วยเราจะได้วิ่งเร็วอ่ะถ้าเราแบบตีไกลอย่างเดียวมันก็จะตีช้ามันก็จะฟาร์มช้าต้องสลับนะฮะ อ่าเนี่ยผมก็จะพยายามสลับแม่งก็ตีใกล้อยู่นั่นแหละ อ่าแล้วก็รอ skill หนึ่งก็ได้เพื่อที่จะ สลับตีใกล้ตีไกลเพราะถ้าเกิดว่าเรายิงธรรมดา เรายิงธรรมดาเราจะแบบไม่สามารถ อ่าฟาร์มเร็วๆได้แล้วต้องมันจะฟาร์มช้าแล้วมันก็ไม่ติดคีด้วยเนี่ยดูดูติดคีบ่อย ผมใส่เปิด ulti นะฮะยิงยิงโอ้โดนดึง โอ้โหไม่ได้นะ โอ้ยเพื่อนจัดการให้โอเคหรือเปล่าเพื่อนจัดการข้างบน <laughs> เออจัดการด้านบนหรือเปล่า ให้ดูคลิปนี้อยู่ผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนั่นเองนะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะมีเดี๋ยวจะมีซีรีส์ อ่าดีๆเก็บเม็ดส้มเก็บเม็ดระดับประเทศนะมันเขาเรียกเม็ดส้มหรือเปล่าไม่รู้มีระดับประเทศระดับเซิร์ฟเวอร์ระดับประเทศไทยระดับ global นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาเก็บเม็ดกันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนก็ลองติดตามกันได้เลยนะครับผมกำลังฝึกอยู่นะครับผม รอดูเลยรอดูเลยผมกำลังฝึกอยู่แล้วก็จะลั่น ไปเม็ดระดับประเทศกันเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ Yi Sun-shin นะ <laughs> Yi Sun-shin มันแบนบ่อยนะ เออแบนบ่อยเก็บเม็ดยากนะฮะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าสลับตีใกล้ตีไกลตีใกล้ตีไกลไปเรื่อยตัวเล่นง่ายนะครับผมถ้าเกิดว่าหลุดแบนมาก็ฝึกเล่นได้นะฮะไต่ดาวง่ายนะฮะตัวมันคล้ายๆ เอนดอร์ Rov ถามว่าคล้ายในเรื่องอะไรในเรื่องการฟาร์มไว นะเพราะมันมี passive ถ้าใครเล่นช่ำๆใช้ passive ช่ำๆก็สามารถ เล่นได้แบกดีนะฮะตังเยอะโอ้โหด้านล่าง stun เฮ้ยมันไปไหนวะ โอ้มันไปนู่นมันไปนู่น เออถ้าไม่เห็น position ก็สามารถเปิด ulti ได้เอาเอาถ้ามาตายนะ ยิงสวน skill สองฝ่าเข้าไป สไลด์เข้าไปเรียบร้อย เชี่ยใครได้มังกรวะ <laughs> ผมไม่ได้ดู ดูไม่ทัน คือมันมีข้อดีตรง skill หนึ่งนี่แหละ skill หนึ่งแบบดีเวอร์อ่ะ คือมันกันซีซีอ่ะเออคือแบบ skill หนึ่งมันกันซีซีเว้ย
Launch attack! Killing spree!
Yi Sun-shin นะ ปึ๊บ วิ่งเร็วตีตีตีไกลตีเปิด ulti stun เรียบร้อยเป็นไงฮะ ตัวมันเล่นง่ายนะครับผมเล่นง่ายจัด
Double kill!
โอเค ตัวผมมันยิกยิกยักยักกันตัวยิกยิกยักยัก ยิกยิกยักยัก คือแบบ บางทีผมก็ไม่ค่อยถนัดนะไอ้สลับตีใกล้ตีไกลมันต้องเอาตัวเข้าไปแนบอะ ปึ๊บโอ้โหกดไวไปหน่อย ไม่เป็นไร กดไวไปนิดนึง เฮ้ย snowball ยับ snowball ยับยี่สิบเอ็ดต่อสามเอาว่ะทีมเราเล่นกันอย่างเวอร์นะฮะอันนี้ก็ rank ตำนานนะครับผมใกล้จะขึ้น rank เทพละสำหรับ ไอ ดี นี้นะฮะ ไอ ดี นั้นก็ ใครที่ได้ไปก็ ดีใจด้วยนะครับผม ไอ ดี ผมผมได้ขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ไอ ดี นั้นอะไอ ไอ ดี ที่ว่า skin เยอะๆอะเออผมขายไปที่เรียบร้อยแล้วมีออกแล้วนะครับผม นะฮะราคาเท่าไหร่ก็ ไม่บอกนะครับผม <laughs> ถือว่าคนที่ไม่ได้มาดูใครที่อยากได้ก็ไม่ทันแล้วนะฮะไปแล้วนะครับออกไวนะของออกไวช่วงนี้ ไอ ดี ใครมี ไอ ดี skin ดีๆอ่ะช่วงเนี้ย rune เต็มอ่ะออกไวนะฮะขาย ราคาแบบดีๆก็ออกนะเอ้ยตัน โอ้โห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  โอ้โหโอ้ย ตายไหมเนี่ยไม่ตายว่ะ โอเค ขายไงก็ออก <laughs> แต่ผมต้องมาเล่น ไอ ดี ไทยนะไม่งั้น มันจะเป็น creator ไม่ได้ ประมาณนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ยังยังยัง เฮ้ยช่วยบูโน่หน่อยดีกว่าวะ บูโน่บูโน่บูโน่ ตีตีตีคือปั๊บ เฮ้ยเบา เฮ้ยเยอะเฮียเจ็บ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  ไม่มีเลือดหรอเพื่อน
Legendary.
ไม่มีเลือดหรอเพื่อน เปิดอันติ เฮ้ยได้เว้ย โอ้โหเรียบร้อยตีเฮียวตายนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเจ็บ <laughs> โอเค ปึ๊บ ใครที่ยังงงกับการสลับตีใกล้ตีไกลอยู่ก็ต้องเล่นบ่อยๆนะเราจะได้รู้จังหวะนะฮะการตี ปรับ นี่ผมยัดเลยผมยัดผมยัดเลยโอเคไม่ตัวผมมันไหลๆแล้วไม่ตีวะ แปลกๆอาจจะไปกดโดนปุ่มตีป้อมนะ ปึ๊บ โอ้โอ้โอ้จบเลยวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ โอเค ยิงเข้าไปเฮ้ย แตกหนึ่ง เปิดตีแล้วสตันเข้าไป ผมจบบ้านเลยดีกว่าวะมิ้นไววะ เรียบร้อยจบบ้านไปเลยนะตัวเล่นง่ายนะฮะไง <laughs> ตัวละครค่อนข้างดีนะฮะ เออตัวละครใน ก็ตำนานสามขีดละแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็ แป๊บเดียวก็คอนละเออแรงเทพผมก็ได้ Conqueror แล้วแหละฮะ <laughs> แป๊บเดียวนะครับผม ประมาณนี้โอเคนะฮะไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye